สวัสดีค่ะ ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 ยินดีต้อนรับค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันครูนะคะ วันที่ 16 มกรานะคะ ถือว่าเป็นวันครูแห่งชาตินะคะ ก็แม่ใหญ่ใหม่ก็ระลึกถึงนะคะ บุญคุณครูที่ทำให้เราได้เป็นเราในวันนี้นะคะ ครูก็เป็นเรือจ้างเนาะ พายเรือส่งลูกศิษย์จากฝั่งหนึ่งไปยังฝั่งหนึ่งให้ได้ปลอดภัย ให้สามารถใช้ชีวิตนะคะ อยู่ในโลกใบนี้ด้วยความสุข ด้วยความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ครูเป็นผู้สร้างปัญญาค่ะ มีปัญญา สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ การใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้นะคะ ก็มาจากครูล่ะค่ะ ครูคนแรกก็คือพ่อแม่นะคะ ครูคนที่สองก็คือครูที่อยู่โรงเรียนเนาะนะคะ ก็ 16 วันครูแห่งชาตินะคะ มื้ออื่นจั่งสิเป็นวันรวยค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ได้รวยอดใจไว้ก่อนนะคะ เศรษฐีหน้าใหม่ต้องอดใจไว้ก่อนนะคะ เช้ามาวันนี้ก็มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง เรื่องน่ายินดีสำหรับข่าว FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋ง FC อุ๋งอิ๋ง FC พ่อนนท์ แม่บีนะคะ FC อันนี่ละ สุผู้สุคนนี่แหละค่ะทุกคน ก็ก่อนอื่นแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อนนท์นะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตอีกแล้วนะคะ เป็นคุณงามความดีที่พ่อนนท์สิลืมบ่ได้ พระคุณก็คือบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เนื่องจากว่าพ่อนนท์ได้ไปซื้อที่นะคะ ซื้อที่ซื้อทางไว้ใกล้ๆบ้านเพิ่นอยู่ชัยภูมินั่นล่ะพี่น้อง ใกล้บ้าน ใกล้โรงงานที่ตัดเสื้อแหม ห่างกัน 400 กว่าเมตรหนึ่ง แสดงว่าติดกันเด้อพี่น้อง ใกล้ๆกันนะคะ มีซื้อที่ดินอีกหนึ่งแปลง พ่อนนท์บอกว่าเป็นแปลงแรกที่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมากับแม่บีนะคะ ก็เป็น 4 ไร่ 1 งาน 76 ตารางวานะคะ ขอแสดงความยินดีนำเด้อพ่อนนท์เด้อ ลาวว่าลาวไปซื้อคอนโดอยู่กรุงเทพฯก็บ่มีขี้ดินว่าซั่น <laughs> ลาวได้ขี้ดิน โอ้ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีปีนี้นะคะ ลาวขึ้นหัวข้ออันว่า วันเดียวก็ใช้เงินเป็นล้านนะคะ อันนี้ล่ะ ได้ 4 ไร่กับ 1 งาน 76 ตารางวานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เป็นข่าวดีเนาะ บอสโจก็ได้มาเม้นอันในอันนั้นอยู่ว่า ว่าหยังก็ได้มาเม้นอยู่ว่ายังสิมีไปหน้าอีกว่าซั่น ยังอีได้หลายกว่านี้อีกว่าซั่นว่านะคะ ก็แม่เพิ่นก็ขอบคุณ อันวันขึ้นบ้านใหม่ แม่เพิ่นลาวอันไปมอบมาลัยให้อีหล่าน้อย ก็เลยมาเฉลยมื้อนี้ล่ะว่า เฉลยเพราะว่าแม่เพิ่นน่ะขออุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง ขอให้แม่ได้ที่ดินแปลงนี้จั่งซี้แหม เพิ่นก็ได้ล่ะ ก็ได้โอนกันเรียบร้อยก่อนปีใหม่ว่าซั่น ก็ได้อีหลีได้สมใจค่ะ คาถาอุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง อันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ ก็สำหรับแม่เพิ่นลาวขอไว้ก็ได้ก่อน ได้โอนอะไรเรียบร้อยก่อนปีใหม่ 2 สัปดาห์ เพราะว่าเพิ่นบนไว้ว่าให้ได้เรียบร้อยก่อนปีใหม่ เพิ่นก็ได้ก่อน 2 สัปดาห์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ กับพ่อนนท์แม่วีนะคะ อันเรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องยินดีนะคะ อุ๋งอิ๋งตลาดแตก ตลาดน้อยพี่น้อง เปิดหลายมื้อแล้วล่ะ มื้อเปิดนั่นอุ๋งอิ๋งบ่ได้อยู่ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งไปออนทัวร์กรุงเทพฯ บัดทีนี้อุ๋งอิ๋งก็เลยกับพ่อเอกแม่น้อย ก็เลยไปจ่ายตลาดนัด ตลาดเช้า ตลาดนัดน้อย เห็นบ่ เกิดจากตลาดนัดก็เดินตลาดนัด เป็นคนติดดินอีหลีอีหล่าน้อยค่ะ พอไปแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง คนหุ่มคนแห่ มีแต่คนเอิ้นเอาของให้ โอ้ย เห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจจั่งซี้ตั๊ว เฮาเป็นเอฟซีอีหล่า เบิ่งอีหล่า เฮาเห็นอีหล่ามีความสุข เฮาก็มีความสุข เห็นทุกคนฮักอีหล่า เอิ้น ร้านปลาก็เอิ้นเอาปลา อันร้านดอกไม้ ดอกกุหลาบก็ให้ดอกไม้ ร้านอันน้ำแด่ ร้านผัก เขาก็ให้ผักอีกไปกิน มีแต่คนเอาของฝากของต้อนทั่วตลาด มีแต่คนถ่ายรูป ขอถ่ายรูปนำ ตลาดน้อยนี่อยู่ทางเข้าเด้อพี่น้อง ทางเข้าอัน อีเข้าบ้าน หาบ้านอีหล่าล่ะ อยู่ใกล้ๆ อยู่ตรงข้ามบ้านพ่อสร้าง พ่อสร้างก็ไปถ่ายคลิปเด้มื้อเช้า ไปถ่ายคลิปนำกัน หยอกกันเสน่ห์กับพ่อสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะแม่ทุกคน อีหล่ามีแต่คนฮักคนหอมค่ะ เดินดิน ติดดินตลอดค่ะ ซุปตาร์ ซุปตาร์ดัง จักว่าดังปานใดบ่ฮู้เมียดอกค่ะ ว่าเจ้าของดัง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นน่ะ เด็กน้อยยอดกตัญญูนะคะ เด็กน้อยที่ทำตัวบ้านๆ ติดดินตลอด ไม่เคยหลงตัวเอง ไม่เคยลืมตัวนะคะ คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ย่างเลาะตลาด ถ่ายรูปกับเอฟซี คนนั้นก็เอิ้น คนนี้ก็เอิ้น โอ้ย เห็นแล้วปลื้มใจหลายพี่น้อง ปลื้มใจ มีความสุข อันนี้ก็เป็นสุขเล็กๆ นะคะ ของทุกคนที่สามารถหาความสุขได้กับการที่เฮาเป็นเอฟซีอีหล่าเนาะ เฮาก็มีความสุขจั่งซี้ล่ะ ปลื้มใจนำ ปลื้มใจนำนะคะ เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนก็จะยิ้มไปตามๆ กันแม่นบ่ ยิ้มไปนำกันล่ะ เบิ่งไปยิ้มไปตั๊วนะ เห็นอีหล่ามีความสุข เห็นอีหล่าเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน เขาเรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนโดยแท้จริง ของแท้ค่ะ อีหล่าคือของแท้เนาะ แม่ใหญ่ใหม่นี่ยกให้เป็นของแท้เลยนะคะ แล้วก็อันที่ลืมบ่ได้คือคายอ้อเด้อพี่น้อง หนังคายอ้อมื้อนี้ไปถ่ายกันหลายคนอยู่ ก็รอติดตามนะคะ รอติดตามทุกคนนะคะ ดารานะคะ นำโดยตูมตามเนาะ แล้วก็ทีมงานพระเอก แล้วก็ผู้กำกับก็จะเป็นผู้กำกับคนเดียวกันนะคะ พี่ใหม่คนเดียวกันกับ อเจ้านะคะ บุพเพสันนิวาส เพราะฉะนั้นจะดังจะปังสมที่กับการรอคอยบ่ เฮาก็ต้องรอเบิ่งต่อไปค่ะพี่น้อง อัน อเจ้าติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง บัดทีนี้คายอ้อสิเป็นอย่างใดนะคะ รอชมนะคะ รอชมต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน แม่ใหญ่ใหม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่องน้อยๆ ของแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ฝากสนับสนุนได้เด้อจ้า อันให้ครบหมื่นอันซับ ฝากติดตามแด่ ให้ 10,000 ซับเร็วๆ นำหมู่แด่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอฟซีตัวยงเลย สวัสดีค่ะ